ไม่เยอะค่ะ สวัสดีค่ะครีมนะคะวู้กลับมากับอีกคลิปหนึ่งอ่ะนะคะ ก็คือวันนี้มันจะเป็น vlog ที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปซื้อชุดนิสิตเข้ามหาลัย chulalongkorn ของเรา ก็คือว่าวันนี้ครีมมีนัดเพื่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันและเราก็จะไปซื้อชุดมหาลัยด้วยกัน ซึ่งเป็นอะไรที่เราและเพื่อนเราก็มีความแบบตื่นเต้นนิดนึงนะคะ แล้วเราก็อยากมา vlog ประสบการณ์ให้ทุกคนดูด้วย เพราะว่าเผื่อแบบบางคนกำลังจะเข้ามหาลัยแบบนี้ไปซื้อชุดนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็ไป ด้วยกันนะคะ <laughs> พวกร้านก็คือเพื่อนเราเป็นคนหามานะคะ เราก็เลยจะไปตามที่เพื่อนเราหามานะคะ ของเพื่อนเราเขาก็ไม่ได้เรียนที่จุฬานะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ยูนิฟอร์มมันก็จะมีแบบ standard ของมันคือ หน้าตาคล้ายๆกัน แล้วก็วงก็แบบคล้ายๆกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไปซื้อด้วยกัน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ครีมเตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยว่าต้องซื้อแบบกางเกงสีดำหรือกางเกงสีน้ำเงิน หรือว่าเสื้ออะไรยังไง อาจจะไปซื้อเข็มกลัดด้วยวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ไทย
ยู ยู ยู
Deja vu. Many times already. Let's go though. Let's go. กินอ่ะ
อยู่ที่เซ็นทรัลเอมบาสซีแล้วนะคะ
เออจะพี่เก๋
อยู่กับเด็กๆ จะมีคนซื้อชุดจุฬาสองคน แล้วก็ มหิดลใช่ไหมมหิดล อยู่เป็นมหิดลใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ
มันเป็น pepper
รับเป็นอันเนี้ยค่ะ เป็นไตโกะครีม
เมนไทโกะเส้นอะไรดีคะ
ค่ะ นี่กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตรงไปซื้อ ชุด นิสิต ชุดนักศึกษากันนะคะ ไปกันทุกคน
ต้องหันหน้าด้านนี้ดิ
บิบบับตอนนี้เราอยู่ใกล้ร้านนิสิตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันอยู่จอดที่วัดหัวลำโพงนะคะ จอดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวซื้อชุดเสร็จแล้วรีบกลับ แล้วนะคะ โอ้
Shall we go?
โซเยอะ
ประกันว่าว่าว่าแบบว่า
ใช่เหรอ มันเป็นแบบว่าลองอันนี้คือลองไซส์ใช่ไหม
เอาไปเซตหนึ่งก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่หาอีกเซตหนึ่งให้
อันนี้เสื้อที่เราได้มาทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไซส์แล้วก็ลองใส่กระโปรงด้วย ก็คือลองไซส์กันก่อน เดี๋ยวลองดูนะคะทุกคน ลองใส่แล้วนะคะ
โอ้ M แล้วกันอย่างนั้นอ่ะ เมื่อกี้พี่น่ะดูคนอื่นน่ะเห็นเหมือนกับแขนมาถึงศอก ถ้าเป็นรับปริญญานะเสื้อมันแค่เป็นเสื้อจุฬาคือชุ่มชุบอยู่ประมาณถ้าถามพี่อันนี้มันก็
Good.
ตัวเนี้ย
You ชอบผ้านี้ไหมอ่ะก็ชอบอยู่นะ I like it.
มีเพื่อนมาปะอยากได้ใช่ปะ
ตรงนี้สามารถเก็บเข้าได้แต่แต่เข้ามากไม่ได้ตรงนี้
อยากได้ยาวเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
แค่นี้
อ่ะงั้นเอาไปใส่
หนูชอบไหมลองดูก่อนนะเดี๋ยวเอาอีกทรงหนึ่งให้ลอง
ที่สุด
เอาที่เรา happy
ทีนี้ในหมุนเนี่ยถ้าหนู
ลองกันดูใช่ไหม
ได้เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้านิดนึงนะเดี๋ยวจะจับให้ดู
ยังเล็กหรือยังใหญ่ช่างก็ขยับเป็น L หรือเปลี่ยนเป็น S ให้
เดี๋ยวเราจะลองเสื้อตัวอื่นด้วยนะคะ ตอนนี้กระโปรงไซส์น่าจะโอเคละใช่คนชอบใส่เสื้อตัวใหญ่แต่
ตัวใหญ่ แล้วพอไอ้นี่มันก็
โอเคอันนี้ครีมเพิ่งลองอีกตัวหนึ่งนะคะ
ใส่กางเกงไปเนี่ยจนชินไง
อันนี้จะรู้สึกรัดรูปขึ้นหน่อย
แต่อันนั้นถ้าตัดขาเติ่งจะสวยอันนี้เติ่งไม่สวยนะเพราะว่ามันจะ
ถ้าดูไม่ออก ชอบผ้าตัวเมื่อกี้เพราะมันเหมือนกับชุดยูนิฟอร์มปกติของเราแต่ว่า
ใส่ไปแล้วค่ะ น้องชอบนู้น
เราไม่รู้ด้วยว่าเขานิยมใส่อะไรกัน แต่ตัวนี้มันจะรู้สึกแบบแน่นๆนิดนึง
ใช่เดี๋ยวให้น้องลองก่อนน้องดูอันนี้หมุนดีๆเหรอ
อืม
This one or that one?
ไอออกมาแล้ว
จ่ายแล้วคอนจ่ายแล้ว
ดูดูอยู่ว่าจีบมันดูดีไหมอะ อืม I ว่าโอเค it looks normal.
อื่นมันจะมีจีบใหญ่จีบเล็กจีบ
ใช่ใช่ใช่ I ก็เห็นเหมือนกัน I think this is the I ว่าอันนี้คืออันที่ไอ้นี่ที่สุดอะนิยมเราเสื้ออีกสี่ตัวก่อนนะคะลองให้ครบ เราเลือกได้แล้วค่ะทุกคนคือเขาบอกว่าเลือกนานมากนานแบบนานมาก เพราะมันหน้าตาคล้ายๆกัน แต่ว่าแบบความรู้สึกแตกต่างกันเกือบทุกตัวเลยสำหรับเสื้อนะ กระโปรงก็เอาตั้งแต่ตัวแรกที่เราได้เลย ซึ่งเราไม่รู้อันนี้ไซส์อะไร แต่คืออันนี้นะคะ ความยาวก็โอเคเลย แล้วก็เสื้อ เอาเป็นสีส้มไซส์
เดี๋ยวรอเขาหยิบของมาก่อน
M กับสี silver ไซส์ M นะคะ เอาให้พี่เขาดู
ไหนคะตัวนี้
ตัวนี้สองตัวแล้วก็ตัวนี้จุฬา
โรงเรียนอะไรคะ จุฬาสองตัวผ้าอะไรดีให้เลือกสองเนื้อ
เรากลับเข้ามาลองอีกทีนะคะ เพราะว่ามันมีผ้าให้เลือกด้วย ซึ่งผ้ามันมีสองประเภทแบบที่ครีมคิดว่ามันแข็งกว่ากับแบบที่นุ่มกว่าใช่ไหมเราก็เลยต้องลองมาอีกสี่ตัวนะคะ การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้ทรู
รบกวนเดินนิดนึงเนาะขอโทษนะ
ถ้าซักเองนี่ควรแบบรักษา
ง่ายมากเลยใส่ไม่ใส่รบกวนแขวนจะ
ความก็ได้
แขวนนะอ๋อแขวน
อยู่ได้จนจบเวลาใส่ เราอย่าไปโยนอย่างเงี้ยแล้วอะไรไปดั้มมันอะมันก็จะยับไงหนูแขวนอย่างเดียวจ้ะจริงๆไม่ได้ยับง่ายนะแต่ว่าถ้ามันเปียกแล้วหนูไปทับมันอะมันจะยับเพราะอันนี้มันผ้านำเข้า
อ๋อ ขยับขยับ อืม แต่ว่าไม่ต้องรีดใช่ไหมคะ
ห้ามไปรีดเดี๋ยวโทษนะเหรอให้ดู
ห้ามห้ามรีด
ห้ามรีดโอ้ย
ว้าว
เนี่ยคนนี้ใส่เหี่ยวแล้วเห็นไหม ยังเหมือนเดิม
โอ้ เหมือนเดิมเลย
สีดำก็เหมือนกันเห็นไหมมันเหี่ยวแล้วเห็นไหมก็เหมือนเดิม
อ๋อ
ก็คือใส่ไม่ใส่รบกวนหนูอย่าไปโยนแล้วเหมือนกับ
ไม่ต้องรีดแล้วก็เวลาตากก็แขวนห้อยไว้
ใช่ เวลากลับบ้านเสร็จอะหนูก็แขวนนะเวลาไม่ใส่
อ๋อ คืออย่าอย่าโยนเข้าถัง
ใช่บางคนไม่ได้ซักทุกวัน
อ๋อค่ะ เยอะมาก
ค่ะ
เย้
ร้านน่ารักมาก
ร้านน่ารักมากนะคะ
เขาไม่ได้จ่าย
โอเคค่ะทุกคนเราซื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจัดกันไปประมาณ เจ็ดถุงรวมกันแล้วก็อยู่กันเป็นชั่วโมงนะคะ อยู่กันนานมากเฮ้ยแต่ว่าร้านนี้ร้านนี้เขาน่ารักมากคือมันเป็นร้านร้านในตำนานแองจี้เป็นคนคนคน
รวมกันเสื้อผ้าสอง
ค่ะบริการดีมากเลยค่ะ
แนะนำมา เขาน่ารักมากเขาแบบช่วยดูช่วยแนะนำอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้เราก็พอเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบร้านนี้นิยมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวเข็มกลัดแล้วก็ตัวหัวเข็มขัดกับเข็มขัดต่อนะคะ
To do some drifting.
โย
อ๋อนี่
โอ้มัน renovate.
อ๋อ
The last time I was here it was so โทรม Dude
หรอ
โอ้มันใหม่ขึ้นเยอะมากไอมาแบบนานมาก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 แล้วอะตอนนี้อยู่ที่จุฬาบุ๊กเซ็นเตอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเข็มกลัดกับอุปกรณ์กัน เจอแล้ว
อันนี้
นี่ไง
เห็นไหมมีแต่
เขาบอกว่า you
female
female ไม่มี male เลย
ต้องมีอันนี้มันจะได้ติดกระดุมง่ายๆอ่ะแต่ใช้ไม่เป็น
อ๋อ female กับ male นี่ไง
เข็มขัดอยู่เป็นสีสีน้ำตาลแล้วก็
คือยังไม่เชื่อยังไม่เคยเชื่ออะไรเลย
อันนี้เหมือนของสีเหลือง
อันนี้คือที่ติดกระดุมใช่ไหม
Yes, this is กระดุม
You have to attach it by yourself.
Yes, every time. I ไม่ได้เรียนจุฬา
นี่นะคะ มีหลายอย่างเลย อ๋อ that's like
The thing
เข็มขัด
no
มันเขียนว่าจุฬา ชูลา
นี่ดีกว่า
สำหรับ
คือมีหัวเข็มขัด กระดุม
Let me see the dimensions.
โอ้ เข็มกลัด and what is this?
มันเรียกว่าตุ้งตุ้งติ๊งตุ้งติ้ง
ตุงติง
This one is
<laughs> เราจัดการการเลือกก่อน
normal.
มีที่กลัดกระดุมด้วยนะคะ
รู้ชัน
โอ้ทุกคนตอนนี้ครีมกลับมากับชุดนักศึกษาแล้วนะคะ ก็คือจริงๆ ผ่านไปสักพักแล้วแต่วันนี้ครีมจะแบบโชว์ full set ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ก็อันนี้จะเป็นกระโปรงของครีมนะคะ มันจะเป็นสีกลมแล้วมันก็จะเป็น pleat อ่าไซส์จะเป็นอันนี้ก็น่าจะแปลว่า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มั้ง แล้วก็ความยาวประมาณเข่านะคะ เราซื้อเสื้อมาแบบเอ่อสองแบบเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่ามันมีปัญหานิดหน่อย แต่อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะคะหนึ่งในนั้น จะมีรูตรงนี้ของจุฬาเพราะว่าเราจะต้องเหมือนแบบร้อยกระดุมให้เป็นกระดุมของจุฬาเองทุกครั้งที่เราใส่นะคะ แล้วก็จะมีตัวตัวหนอนด้วยเอาไว้ใส่อ่าเข็มกลัด อันนี้ก็จะเป็นเข็มขัดของผู้หญิงนะคะ รวมกับอ c เซสซอรีอย่างอื่นด้วย ซึ่งก็มีเป็นตัวเข็มกลัดที่ติดกระดุมเนาะตัวกระดุมเอง แล้วครีมก็จะมีตัวตุ้งติ้งด้วย ซึ่งอยู่นี่ทดอเดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดู แต่ตอนนี้คือครีมซื้อมาอย่างละชุด เพราะว่าแบบเอามาลองดูก่อนอะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้ออีกชุดหนึ่ง ตัวกระดุมเองเขาจะให้มาเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีอุปกรณ์ที่แบบทำให้ใส่ได้ง่ายขึ้น ซึ่งครีมก็ซื้อมามันจะหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ปลดอันนี้ออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็เอาอันนี้จ้วงเข้าไป แล้วก็ปิด เดี๋ยวโชว์ให้ดู กระดุมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในรู เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในรูตรงนี้ กึก แล้วก็ปิด โอเคค่ะ ครบทั้งชุดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วิ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวตุงติ่งตรงนี้ มีเข็มกัดตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเข็มขัดนะคะ แล้วก็ความยาวของกระโปรงเรา ความยาวของกระโปรงก็จะประมาณเท่านี้นะคะ นี่นะคะทั้งชุดก็จะประมาณนี้เลย เห็นตัวเองใส่ก็รู้สึกแปลกนิดนึงนะคะ <laughs> ไม่ชิน ผ้านี้ก็ดีเลยนะ คือแบบค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลย เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ดูดีกว่า ป๊า ดูชุดหนูสิ
เออ น่ารัก
น่ารักไหมทาดา เป็นไง
โอเค แต่วันนี้หน้าสดอะ
คอมเมนต์อะไรไม่คอมเมนต์มาคอมเมนต์เรื่องนี้ คุณแม่มีการว่าด้วยว่าหน้าสด โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุด final ของเรานะคะ คือว่าร้านนี้เราจะแนะนำเพราะว่าแบบเราได้ยินว่าเป็นเหมือนแบบร้านในตำนานเลยนะ ร้านนิสิตอันเนี้ยคือแบบหลายคนเขาไปซื้อกันแล้วคุณภาพเสื้อดีคุณภาพกระโปรงดีอะไรประมาณนี้ เพื่อนเราก็แนะนำมานะคะ แล้วก็เลยไปซื้อด้วยกัน ซึ่งก็ดีจริงๆเนาะ คือพี่เขาอะก็แบบช่วยเอามาให้ลองทุกแบบเลยแบบให้เวลาเท่าไหร่ก็ได้ คือรู้ว่าเหมือนแบบเราจะเรื่องมากอะไรประมาณนี้เขาก็ปล่อยให้เราเลือกไปเลย แล้วก็มีเสื้อหลายประเภทที่ทุกคนลองได้นะคะ นอกจากนั้นเขาก็ให้ข้อมูลด้วยว่าดูแลยังไงเหมือนอย่างเช่นกระโปรงอะถ้าซื้อจากร้านเนี้ยจริงๆ คือไม่ต้องรีด ก็คือซักเสร็จเอามาแบบตากเลย แล้วก็พยายามห้อยเอาไว้มันจะได้แบบมีทรงของมัน แต่ว่าแบบรวมๆแล้วก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้มันได้เพิ่มแบบความรู้อะไรเกี่ยวกับคนที่กำลังเตรียมเข้ามหาลัยอยู่ แล้วก็ถ้าได้เป็นข้อมูลก็ดีนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาว่าแบบอยากเห็นคลิปอะไรเกี่ยวกับมหาลัยอีกหรือเปล่า หรือว่าเกี่ยวกับโรงเรียนอะไรประมาณนี้ครีมก็พร้อมที่จะทำตลอดเลยนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย